ครับสวัสดีครับ ครับเรามาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ แต่มาพบกันใน เหรียญยี่สิบห้าสตางค์นะครับ ครับเดี๋ยววันนี้ ที่เรามาพบกันกับเหรียญยี่สิบห้าสตางค์เนี่ยคือ เอามาวางมารีวิวให้พี่ๆน้องๆได้ชมกันก็ รู้ว่าตรงจุดไหนที่มันผิดปกตินะครับถ้าพี่ๆน้องๆรับชมคลิปนี้ก็ได้เห็นนะว่าผิดปกติอย่างมากนะครับแล้วก็ ตรงภาพ ด้านหน้าของพระพักตร์นะครับแล้วก็ ใน ลายพิมพ์ของตัวหนังสือคำว่าภูมิพลอดุลยเดชนะครับ ก็เลือนลางหายไปนะครับอันนี้คือ ได้นำมาให้ให้พี่ๆน้องๆได้ชมกันนะครับ ครับ เหรียญยี่สิบห้าสตางค์นะครับอันนี้เนี่ยที่ที่นำมารีวิวนี่ คือถ้ามองดูแล้วมันไม่ใช่เฉพาะด้านนี้นะครับด้านหลังก็ยังมีในลักษณะคล้ายๆกันนะครับ ครับก่อนที่จะ รีวิวรายละเอียดต่างๆนะครับเดี๋ยวขอแจ้งรายละเอียดสักนิดหนึ่งนะครับ ว่าที่เราจะรีวิวในครั้งนี้มี ข้อมูลอะไรบ้างนะครับ ก็จะเป็นด้านหน้าของพระพักตร์นะครับ ที่กล่าวอ้างอิงมานะครับแล้วก็ วันที่ประกาศใช้นะครับ ครับแล้วก็จำนวนนะครับการผลิตนะครับ ที่จะนำมารีวิวให้กับพี่ๆน้องๆได้ชมกันแล้วก็ราคาเหรียญนะครับ หรือว่า เรื่องของน้ำหนักนะครับจะอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ ครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันเลยนะครับ ครับเหรียญยี่สิบห้าตังค์นะครับของปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบนะครับ ครับพศแรกนะครับน่าสะสมยิ่งนักนะครับหายากมากๆนะครับ แล้วสภาพที่ไม่ผ่านการใช้งานเนี่ยนะครับจำนวน การผลิตค่อนข้างที่จะน้อยนะครับเหรียญยี่สิบห้าสตางค์นี้นะครับ ที่ผลิตใช้ในปัจจุบันนะครับด้านหน้านะครับ เป็นภาพพระสัญลักษณ์นะครับของพระบาทสมเด็จ พระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชนะครับครับดูด้านหน้านะครับก็ ค่อนข้างจะเลือนลางไปฝั่งหนึ่งนะครับเดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันนะครับ ครับด้านหลังจะเป็นในลักษณะไหนนะครับ ขออนุญาตนะครับเดี๋ยวกลับด้าน ให้ชมกันหนึ่งนะครับ นะครับ ก็ลักษณะคล้ายๆกันเลยนะครับ ครับ ด้านหลังนะครับเป็นภาพของ พระธาตุเจดีย์นะครับ วัด พระธาตุ วรวิหารนะครับ ออกใช้ครั้งแรกนะครับในปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบนะครับ โดยเป็น เนื้อเหรียญทำจากอลูมิเนียมบอนนะครับซึ่งมีสีเหลืองนะครับ ในปีพศสองพันห้าร้อยนะครับ สามสิบเก้านะครับ มีการผลิตเหรียญยี่สิบห้าสตางค์ ในรูปแบบปกตินะครับ และเหรียญยี่สิบห้าสตางค์นี้นะครับที่ผลิต ในรูปแบบ ที่ระลึกนะครับ เสียงนะครับพระราชพิธีกาญจนาภิเษกนะครับ ในปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสองนะครับกรมธนารักษ์ได้ประกาศ ใช้เหรียญนะครับกษัตริย์หมุนเวียนชุดใหม่นะครับเพื่อ ปรับปรุงต้นทุนนะครับการผลิต และทำให้ ยากต่อการปลอมแปลงนะครับเอโดยเหรียญยี่สิบห้าสตางค์นะครับ มีการเปลี่ยนชนิดโลหะนะครับจากอลูมิเนียมบอนซ์นะครับ มาเป็นเหล็ก ชุบทองแดงซึ่งมี สีแดงแทนนะครับโดย ที่มีขนาดและน้ำหนักนะครับของเหรียญนะครับยังคงเดิมอยู่นะครับ ครับก็ น้ำหนักก็จะอยู่ที่นะครับ อยู่ที่สองกรัมนะครับอันนี้คือเหรียญยี่สิบห้าสตางค์นะครับ ครับส่วนลวดลายนะครับ มีการเปลี่ยนแปลงนะครับด้านหน้านะครับ เหรียญนะครับเป็นภาพภาษายลักษณ์นะครับของ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชนะครับ พระชนมายุใกล้เคียง ปัจจุบันมากขึ้นนะครับ โดยเริ่มปรากฏใน เหรียญที่ ระบุ ของปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดเป็นต้นไปนะครับ ครับอันนี้คือเหรียญยี่สิบห้าสตางค์นะครับของปีพศสองพัน ห้าร้อยสามสิบค่อนข้างที่จะผลิตน้อยนะครับครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า ราคานะครับ หรือจำนวนการผลิตนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูจำนวนการผลิตนะครับ จะอยู่ที่เท่าไหร่นะครับจำนวนการผลิตนะครับของปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบนี่ครับจำนวนการผลิตคือห้าล้านเหรียญนะครับ หนึ่งแสนแปดพัน เหรียญนะครับก็คือ ค่อนข้างที่จะน้อยนะครับ ครับอันนี้คือเหรียญยี่สิบห้าสตางค์นะครับของปีพศสองพันห้าร้อย สามสิบนะครับ ครับ เดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของ ราคากันนะครับว่าจะราคาที่อยู่ที่เท่าไหร่นะครับครับเดี๋ยวครับที่อ้างอิงอยู่ณตอนนี้นะครับ ก็จะอยู่ที่หนึ่งร้อยสี่สิบบาทนะครับของเหรียญปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบนะครับเหรียญยี่สิบห้าสตางค์นะครับ ครับเป็นไกด์ไลน์นะครับเวลาเราจะ นำไป ซื้อขายกันมันก็ต้องมีในลักษณะนี้นะครับ ก่อนจะ ไปซื้อขายมันก็ต้องหาข้อมูล เพื่อไปอ้างอิงและไปคุยกับ ทางร้านคนรับซื้อนะครับ ไปทื่อๆไม่มีอะไรก็ เหมือนกับจะไปรบนะครับไม่มีอาวุธไปก็ นะครับ ตามที่รู้ๆกันนะครับ ครับก็ ฝากกดกระดิ่งฝากกดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ